ณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงเพิ่งจะตื่นนอนลงมา
โอ้
อ๋อเก่งมากเลยบิง <coughs> ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีน่ะ
เสียงคุณตลกจังเลยฮะฟอบ ทำไมฮะ
ฉันเจ็บคอมากๆเลยล่ะ
โธ่ น่าสงสารจังเลย
ฉันทำน้ำผึ้งมะนาวอยู่จะได้ช่วยให้หายเร็วขึ้น
ผมก็เคยกินน้ำผึ้งมะนาวตอนที่ผมไม่สบายเหมือนกันฮะ
ใช่แล้วล่ะอ่าบีบน้ำมะนาวเข้าไปนิดนึง
วู้
แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปหน่อย
อืม โอ้ให้ผมดูแลคุณเองนะฮะฟอบ
เออ <coughs> ขอบใจนะบิง
<laughs> มาสิฮะ
<coughs> ไปสิบิง
คุณต้องมานอนที่โซฟานะฮะ
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงนะฟอบผมจะดูแลคุณเองนี่ฮะ
อ่า
หมอนพิง
โอ้
อุ๊บ
โอ้ขอบใจนะบิง
เออ แล้วเออโอ้คุณต้องใช้ผ้าห่มด้วยฮะ
อ่าฮะ <laughs> อ่า
นี่ฮะ ทีนี้คุณก็อุ่นแล้วนะฮะฟอบ
<laughs> ใช่แล้ว <laughs> อุ่นสบายเลยล่ะ
อ๋อ รู้แล้ว <laughs> ฟ
โอ้
ี
โอ้
นี่ฮอปพิตตี้ฮะเขาจะมาช่วยดูแลคุณให้หายด้วย
สวัสดีสวัสดี โอ้ฮอบบิตี้
<laughs> ตอนนี้คุณหายเจ็บคอแล้วหรือยังฮะ
<laughs> ยังหรอก <coughs> แต่รู้สึกดีขึ้นแล้ว
คุณยังเสียงไม่ดีอยู่เลยฮะฟอบ
เจ็บคอมันไม่หายทันทีหรอกนะ
อ๋อ
อืม
อ่ะรู้แล้ว
อืม
เอออ่ะฮอปพิตี้วูดกับผักกาดขี้เหงาไงฮะ
อืมโอ้เธออยากจะให้ฉันอ่านให้ฟังเหรอบิง
<laughs> เปล่าฮะผมจะอ่านให้คุณฟังเองฮะเพราะผมดูแลคุณอยู่นี่ฮะ
โอ้ แบบนั้นก็ดีนะสิบิง
อ่าฮอปพิตี้วูชกับผักกาดขี้เหงาฮะ
อ่า
วันหนึ่งฮอปพิตี้หลับไป
เออ
เอ้าแล้วก็มีใครคนหนึ่งร้องไห้
อืมอืม
แล้วฮอปพิตี้ก็พุ่งไปฟิว
อืม
แล้วดูสิฮะฟอบเจ้าผักกาดนี่ ฟอบ คุณไม่ฟังนี่นา
โอ้ อ้อฟังสิฉันกำลังฟังอยู่
คุณดีขึ้นแล้วหรือยังฮะ
ดีขึ้นนิดหน่อยแล้วล่ะเพราะว่าฉันฟังนิทานจนเพลินเลยไง้
โอ
ฮัจเจ้า
ใช่คุณต้องเติมน้ำผึ้งมะนาวแล้วล่ะฮะฟอบอ่ะเดี๋ยวผมทำมาให้
อืม จำไว้นะบิงอย่าไปแตะกาน้ำมันอาจจะยังร้อนอยู่นะ
อ๋อได้ฮะ
แล้วฉันขอน้ำเย็นๆอีกสักถ้วยได้ไหม
อ่ะน้ำเย็นๆดื่มแล้วต้องรู้สึกดีแน่ๆเลย
อืม
งั้นบอกสิว่าเจ็บตรงไหน
เออที่แขนน่ะมันเจ็บมากๆเลยนะ ฉันขอพลาสเตอร์ได้หรือยัง
อืม อุ๊ยแย่แล้วท่าทางเธอจะป่วยมากนะบิง
อุ๊ย งั้นฉันขอพลาสเตอร์ได้ไหม
อ่ะอ่ะ
โธ่
เอ้าตรวจนี่ก่อน
อ่ะ
อื
<laughs>
ม แย่ละไข้สี่ร้อยล้านองศางั้นเหรอ
โอ้ งั้นฉันคงต้องใช้พลาสเตอร์จริงๆแล้วล่ะ นะ
อืมงั้นก็ได้
<laughs>
อ้าวโทษทีไม่มีพลาสเตอร์ในนี้แล้วล่ะ
โธ่ เราทำเองก็ได้เราใช้เทปใส่ได้นี่
อืม ก็ได้บิงนี่
โอ้ <laughs> ฉันได้พลาสเตอร์แล้วล่ะ
บิงฉันยังไม่ได้บอกเธอเลยว่าเธอหายแล้ว
<laughs> ดูสิฮะฟอปผมมีพลาสเตอร์เหมือนกันละฮะ
<laughs> ไง อ่า
เราทำเองค่ะใช้เทปใส่ทำ
งั้นเหรอ
<laughs> มันก็จะกระจี้นิดๆนะฮะ
อ่า
เพราะว่ามันไม่ใช่พลาสเตอร์จริงๆเหมือนของฉันไง
อืม
เป็นอะไรหรือเปล่าบิง
เออ ผมไม่ค่อยชอบมันแล้วฮะ มัน
อืม
คันๆนะฮะ เอาออกให้หน่อยได้ไหมฮะ
ลองดูก็ได้นะ
โอ๊ย
โอ้ขอโทษนะบิงเวลาดึงเทปใสออกอาจจะเจ็บนิดหน่อย
อืม อ่ะอ่ะโอ๊ย
เดี๋ยวฉันเองฉันเป็นนางพยาบาล
ไม่ ฉันจะดึงออกเอง
ก็ได้
แน่ใจเหรอบิงฉันช่วยได้นะ
ไม่ฮะ ผมดึงเองได้ฮะ เออโอ๊ย ผมดึงมันออกจากแขนไม่ได้อะฮะ
งั้นบางทีเธออาจจะดึงแขนออกจากพลาสเตอร์ได้
อืม ยังไงฮะ
เราต้องลองฝึกกันก่อนนะ
อืม
ยกแขนขึ้นเหมือนกับนก
อืม
อืม
แล้วดึงแขนลง
โอ้
ดีขึ้น และลง
โอ
นั่นแหละ
้
ขึ้น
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 ลง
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 ขึ้น
ขึ้น
ลง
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 อ้าวคราวนี้
อืม
ฉันจะจับพลาสเตอร์เอาไว้นะขึ้น
อืม ขึ้น
เร็วเลยนะลง
ลง
โอ๊ย ฟอบ
อือหือ
ผมทำได้
อุ๊ยไหนดูสิ
เออ
อืม
มันเจ็บนิดๆฮะฟอบ
อืม
ฉันรู้ว่าต้องทำยังไงนะฉันเคยเรียนเรื่องนี้มาจากที่โรงเรียน นี่
โอ้
เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะบิง
อ่า
ดีขึ้นไหม
อืม ใช่ ขอบคุณนะโคโค่
ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิงเธอเข้มแข็งมากเธอก็เก่งนะพยาบาลโคโค่
ขอบคุณค่ะฟล็อปหนูเป็นพยาบาลชั้นเลิศเล
อ่า
ย
<laughs>
สวัสดีบิง สวัสดีฟรอป กลับมาแล้วเหรอ
สวัสดีแพทเจ็ต
สวัสดีฮะแพทเจ็ต
ไม่เป็นไรนะบิง
ผมขอโทษฮะแพทเจ็ต
ขอโทษเหรอบิง เรื่องอะไรกัน
ผมขโมยอมยิ้มไปฮะ แต่ผมไม่รู้ว่านี่คือการขโมยนะฮะ และผมเอาไปกินแล้วด้วย
อ๋อ งั้นเหรอ ฉันขอเอาคืนมาดีไหมจ๊ะ
ฮะ
ขอบใจจ้ะบิง ทำให้คุณแอบหยิบอมยิ้มไปเลย แต่ว่าเธอก็กล้าหาญมากๆนะ ที่กล้ากลับมาขอโทษ
อืมขอบคุณฮะแพทเจ็ต
ถ้าอย่างนั้นเราจะจ่ายเงินค่าอมยิ้มกัน อ่ะ นี่เงิน
ขอบคุณนะฟรอป
ผมรู้แล้ว ผมจะใช้หนี้จ่ายเป็นค่าอมยิ้ม ได้ไหมฮะ
โอ้ขอบใจจ้ะบิง เธอใจดีมากๆเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกจ้าฟรอปจ่ายค่าอมยิ้มให้เรียบร้อยแล้ว เอานี่เธอเก็บเอาไว้ดีกว่า
โอ้ ขอบคุณฮะแพทเจ็ต
ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง ไปเถอะ
บายฮะแพทเจ็ต
บายจ้ะบิง
กลับไปขอโทษ บิงเขาทำได้ละ
เรากินมัฟฟินเลยได้ไหมฮะฟอบ
<laughs> ได้สิ
บิงทำรองเท้าของหนูเปียกหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวก็แห้งน่าสุล่า
บิง ทำยังไงรองเท้าซูล่าถึงเปียกหมดล่ะ
ผมเอาไปซ่อนไว้ในชักโครกฮะ ผมไม่ได้ตั้งใจทำให้เปียก
เอาไปซ่อนในชักโครกเลยเหรอ
ก็ผมไม่อยากกล่าวลานี่ฮะ
แต่ทีนี้ก็ลากันไม่ดีแล้วล่ะ ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย
โอ้ ลากันไม่ดีเหรอ อืม บิง เธอคิดว่าจะยังเปลี่ยนให้ลากันแบบดีๆได้ไหม
โธ่ <gasps> โอ้ฉันขอโทษที่ทำรองเท้าเธอเปียกนะซูล่า
อืม
เธอใส่รองเท้าบูทสีเหลืองของฉันไปก็ได้ รองเท้าบูทไม่มีทางเปียกนะ
โอ้
โอ้เธอนี่ใจดีจังเลยนะบิง ซูล่า อยากจะลองใส่ดูไหม
ก็ได้ค่ะ <laughs> หนูอยากเดินแบบนี้กลับบ้านจัง สนุกดีจัง
<laughs>
พอรองเท้าของเธอแห้งแล้วมาเอาคืนได้เลยนะซูล่า
แล้วก็เอารองเท้าบูทของเธอไปคืนตอนที่ไปเล่นบ้านฉัน
งั้นพรุ่งนี้ฉันไปเล่นได้ไหม
แน่นอนจ้า พรุ่งนี้เธอไปเล่นได้เลย
เย้
<laughs> เอาล่ะ bye bye บิง bye bye ฟลอป
bye bye อัมม่า bye bye ซูล่า
บ๊ายบายซูล่า
bye bye นะบิง
โอ้ ลาก่อน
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 น้ำยังไม่เต็มบ่อเลยฮะฟอบ
เออ อืม ยังไม่เต็มเลยนะ ถ้างั้นเราไปหาที่นั่งกันในร่มก่อน แล้วก็กินไอศกรีมรอให้น้ำเต็มดีไหม
ดีฮะ โอ้อารีบๆกิน ก่อนจะละลาย
<laughs> ใช่แล้ว
อืม อืม อะไรฮะ มันมีอะไรตกน้ำเลยฮะฟอบ
โอ้ ฉันก็ได้ยิน ไปดูกันเถอะ โอ้
โอ้ นั่นกบนี่นา
โอ้
สวัสดีเจ้ากบ
กบเหรอ ฮะสงสัยจะร้อนเหมือนพวกเราไง
<laughs> ใช่ ก็เลยอยากลงไปว่ายน้ำเล่นบ้าง อ้าวฟอบมันไม่ชอบแล้วเหรอฮะ
อืม
มันอยากจะขึ้นมาแล้ว
อ่ะ
เอาเลยเจ้ากบ
อืม
โดดเลย
สงสัยเราต้องช่วยแล้วล่ะ
เออไม่ต้องห่วงนะเจ้ากบ เดี๋ยวพวกเราช่วยเอง ตักขึ้นมาได้ไหมฮะ
ก็ดีนะงั้นเอาไอศกรีมไปวางก่อนเถอะ
ขึ้นมาเลยเจ้ากบ
ตักเบาๆนะเจ้ากบจะได้ไม่เจ็บตัว
อ่ะได้ฮะ มาเลยเจ้ากบ <laughs> มันว่ายหนีไปแล้วฮะ
<laughs> โอ้มาทางนี้บิงลองใหม่สิช้าๆช้า
อ่า อ่าเออ มันว่ายหนีไปแล้วฮะ
ๆอืมเจ้ากบอาจจะกลัวน่ะบิงงั้นเธอลองถืออ่างเอาไว้แบบนิ่งๆเลยนะ
อ่า
มันอาจจะกล้าโดดขึ้นมาหาเธอ
ถือแบบน
อ่า
ิ่งๆ
อ่า
ทางนี้เลยเจ้ากบ
อืม
อืม โอ้
อ่า
นั่นแหละ
<laughs>
ฟอบมันอยู่ในอ่างแล้วฮะ
เก่งมากบิง นี่เดี๋ยวฉันช่วย ช้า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 ๆนั่นแหละปล่อยไว้ในที่ร่มๆเถอะ
อืม
ค่อยๆนะ
ไปเลยเจ้ากบ
นั่นแหละ
บายเจ้ากบ โอ้
<laughs>
ทำได้แล้วผมช่วยกบเอาไว้ได้
ดีแล้วนะ
อ๊อบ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 เออ
อัมม่ากับซูล่าบอกว่าอยากเจอเธอเร็วๆนะ
แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะไปเล่นที่บ้านของซูล่ามากๆเลยนะฮะ
ฮัทชิวค่อยยังชั่วไหม ดูสิเราจับเชื้อโรคได้ ไหนดูสิว่าเธอจับเองได้ไหม
ฮะ
ฮัทชิวโอ้ เธอจับได้นี่
อืม
เดี๋ยวเธออ่าน Hoppity Woods ไปพลางๆ ฉันจะไปทำน้ำผึ้งร้อนๆผสมมะนาวให้จะได้รู้สึก ดีขึ้น
เออ
ฮัทชิว อ่ะ น้ำผึ้งผสมมะนาว เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะฮะ
อืม
ผมว่าผมได้ยิน เสียงอะไรสักอย่างฮะ
โอ้ <laughs>
เย่เย่
ซูล่านั่นซูล่าฮะฟอบ
อ๋อใช่ <laughs>
สวัสดีบิง
สวัสดีซูล่า
สวัสดีซูล่า
โอ
สวัสดี้ฮะอาม่า
สวัสดีจ้า แถวนี้มีกระต่ายเป็นหวัดอยู่ไหม
ฮะผมเองเป็นหวัดงอมแงมเลยฮะ
งั้นส่งตรงแบบพิเศษเลย
โอ้โอ
ช่วยไล่เชื้อโรคไปไกลๆจ้ะ
สำหรับเธอบิ
โอ้ ฮัตชิว
โอ้ อะไรเหรอฮะ สิ่งที่จะทำให้เธอหายไวขึ้นไง
โอ้เบอร์เกอร์แครอทของผมนี่นา ขอบคุณฮะอาม่า ขอบใจนะซูล่า เข้ามาข้างในเล่นกันก่อนไหม
ไม่ล่ะขอบใจจะบิงเรายังไม่อยากติดหวัดงอมแงมนะ
ติดหวัดงอมแงมเลยฮะ
โอ้
ฮัตชิว ไว้มาเล่นกับพวกเราวันหลังนะจ๊ะ
แล้วขอให้หวัดจงหายให้ไกลให้บิงน้ำมาเล่นกันวันใหม่
ฮัตชิวเอาละซูล่ากลับบ้านกันก่อนที่จะติดหวัดเถอะนะ
โถ bye นะบิง
bye จ้ะบิง
bye bye แล้วเจอกันใหม่ตอนที่ฉันดีขึ้นแล้วนะ
bye bye ซูล่า bye bye อัมม่า
จ้า
bye bye
โอ้
เบอร์เกอร์รสแครอท อืมอืม ซูล่าเบอร์เกอร์แครอทมาให้ผมแต่ผมไม่ได้ทำให้เธอติดหวัดไปนะฟอบ
ดีมากเลยเจ้ากระต่ายบิง
และสำหรับการแสดง finale บิงจะมาร้องเพลงสไลด์ลงจากสายรุ้งค่ะ
โอ้เยี่ยม จัดเต็มเลยบิง
เอาสิบิง
ร้องเลยบิง
อืม อืมอืม
โธ่บิง บิงเป็นอะไรไปหรอคะ
ฉันว่าบิงคงจะยังเขินอยู่นะซูล่า
คงจะอายนิดหน่อย
หวังว่าเดี๋ยวคงออกมานะ
เออเป็นอะไรหรือเปล่าบิง
เปล่าฮะ ทุกๆคนกำลังจ้องดูผมอยู่นะฮะฟอบ
<laughs> ก็ใช่สิก็ทุกๆคนอยากจะดูเธอร้องเพลงนี่นะ
บิงพวกเรารออยู่นะเธอแสดงเป็น finale นะ
นี่ เธอไม่ต้องไปร้องก็ได้นะบิง
อืมผมอยากจะร้องเพลงนะฮะแต่อืมผมไม่ค่อยอยากจะออกไปร้องคนเดียวนะฮะ
แล้วถ้าฉันออกไปร้องด้วยล่ะบิง
อืมก็ได้ฮะ
งั้นมาเลย
อ๋อมานั่นแล้ว
ออกมาแล้ว
เอาเลยบิงเอาเลย
พร้อมไหมบิง
อืม
อืม
นี่บิงไวโอเลตร้องเพลงเก่งมากให้เขาช่วยเธอร้องนะ
อ่า
ขอบคุณฮะ
เอาละนะ อืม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 
มีสีม่วงและมีสีคราม
โอ้บิงฉันมาช่วยแล้วฉันก็เหมือนกัน
อ่า
มีสีม่วงและมีสีครามฟ้าเขียวและสีเหลืองงดงาม
นั่นแหละคือการเรียงของมันสีไล่เลียงเป็นลุงนี่เอง <laughs> ดวงตะวันสีแดงทับทิม สายลุงปรากฏเหนือหัวเรา นั่นแหละคือการเลี้ยงของมันสีไล่เลียงเป็นลุงนี่เอง
เย้
เก่งมาก
เก่งมาก
ทุกๆคนชอบเพลงผมด้วยเหรอฮะฟอบ
อืม ใช่แล้ว ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง
เย้ เย้ เก่งมากเลยบิง